ถ้าเราใช้ทั่วไปก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ไลน์กลุ่มครับตัว ไลน์กลุ่มครับแสบเลยนะคะ คุณอ่าคุณ คุณชายสละบอกนะครับผมเป็นธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้างอ่า ล้างแอปบ่อยๆเนาะ ล้างแอปบ่อยๆเนาะก็พอช่วยได้เหมือนกันนะ แล้วรูปที่ว่าเก็บไว้เยอะๆอ่ะ ควรจะ ควรจะย้ายไปอยู่อีกเครื่องหนึ่งได้แล้วนะคะคุณอัชราเด้อ ควรจะย้ายไปเก็บอีกเครื่องหนึ่งเนาะไอ้เครื่องที่เราทำทำ YouTube นี้เราก็เก็บไว้เฉพาะทำ YouTube อย่างเดียวเนาะ แล้วรูปภาพที่เราอยากจะเก็บไว้เราก็ต้อง ต้องต้องย้ายไปเก็บ ไว้อีกเครื่องหนึ่งแบบว่าน่าจะได้อยู่นะ เนาะ เนาะประมาณนั้นนะคะ นะคะขอบคุณนะคะสี่สิบเก้าดวงใจนะคะห้าที่จอดให้นะคะ ใช่ไหม เราต้องย้ายไป เราต้องย้ายออกไปไว้อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะ ถ้ามีโทรศัพท์สองเครื่องเราต้องย้าย ย้ายจากเครื่องที่เราทำ YouTube เนี่ยไปเก็บไว้อีกเครื่องหนึ่ง เพื่อว่า เวลาเราขึ้นไลฟ์เวลาเราลงคลิปอะไรเงี้ยเครื่องนี้มันจะได้สะดวกสบายกว่าหรือเปล่า ใช่ไหมครับคุณชายสละแบบนั้นหรือเปล่าครับผม นะครับ ขอบคุณสี่สิบเก้าดวงใจนะครับผมก็เหลืออีกเก้านาทีนะคะก็จะลงไลฟ์ขอบคุณมากๆเด้อที่มาให้กำลังใจตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนาะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะนะตั้งแต่คุณไก่เลยนะวันนี้ อ่าคุณ Family So Good นะคะมาเป็นคนแรกเลย Family So Good มาคนแรกนะคะ แล้วก็คุณธนงนะคะคุณไก่นะคะแล้วก็คุณคุณเงาะเนาะแล้วก็ อ่าคุณพัชรพันธ์ คุณแม่นิวคุณอัชรา นะจ๊ะที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆทุกกำลังใจทุกท่านเด้อ ที่มาทักทายกันนะ อ่าอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยเนาะ นะไหนๆเราก็เราก็อ่าเป็นเป็นเพื่อนกันในอ่าในการทำช่องแล้วนะคะเราก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะ นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่มาให้กำลังใจกันทุกวันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ทุกท่านเลยเด้อที่มาเจอกันทุกวันทุกเวลาเลยขอบคุณมากๆครับ นะคะคุณธนงคุณบุภานะคะคุณบุภาเนาะ คุณบุภาสงสัยอยู่ในงานแน่นอนนะคะนี่ไม่ค่อยได้เม้นนะคงจอดไว้นะคะขอบคุณคุณบุภามากๆค่ะ นะคะ ขอบคุณคุณธนงด้วยคุณง้อด้วยนะคะผมที่มาให้กำลังใจไม่เคยขาดเลยนะคะคุณบุภาด้วยนะคะ คุณพัชรพันธ์ด้วยนะคะคุณอัชราด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้า เหลืออีกแปดนาทีนะคะ ทุกกำลังใจนะคะสี่สิบเก้าท่านขอบคุณมากๆนะคะ ครับ ถ้าเป็นวิดีโอที่มีหน่วยความจำ ยี่สิบ เมกะไบต์ ก็ไม่สามารถส่งไปเครื่องอื่นได้ครับ เอาอีกแล้ว อดอีกแล้วใช่ไหมครับ คุณชายอิสระ อดอีกแล้วใช่ไหมครับผม ถ้าเราใช้ทั่วไปก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ไลน์กลุ่ม แสบเลยนะคะ คุณชายอิสระบอกมาแบบนี้นะครับผม นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะ เหลืออีก อ่า อ่า เหลือกี่นาที เหลืออีกเจ็ดนาทีเองนะคะ เนาะ อ่าค่ะเนาะ ก็ท้องฟ้าวันนี้นะคะ ทุกคนนะ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สี่สิบเก้า ท่านนะคะ ที่มาทักทายกันเนาะ อ่า เราเสียงจักจั่นก็หายไปแล้วเห็นไหม หายเป็นระยะเลยนะคะ เสียงจักจั่นเนาะ เดี๋ยวสักพักก็มาอีกนะคะ แล้วก็ร้องดังสุดๆ แล้วก็จะหายไปนะคะ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สี่สิบเก้า ท่านเนาะ อ่า มาฟังเพลงก่อนลงไลฟ์กันนะคะ ฟังเพลงก่อนลงไลฟ์กันนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาจี้ เราส่งวิดีโอทางไลน์หากันเกินห้านาที เขาก็ไม่ให้เราส่งแล้ว แม่นบอกครับ เออ จริง ถูกต้องนะครับผม ถูกต้องนะครับ ถูกต้องครับ คุณชายฉลาดครับผม ถูกต้องครับ ใช่ไหม เขาจะมี เขาจะมีลิมิตนะว่าส่งได้แค่ไหนแค่ไหนใช่ไหม ใช่ปะ เอ่อ ยาวเกินไปเขาก็ไม่ให้นะ ถูกต้องจริงๆครับ นะครับผม นะ เนาะ ก็เหลืออีกหกนาทีนะคะ ทุกคนนะคะ เหลืออีกหกนาทีแหม่มก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ